ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Anna Channel นะคะ วันนี้แอนจะมารีวิวของที่เป็นกระแสมาก ณ ตอนนี้ก็เป็นกระแสอยู่นะคะ ของ TikTok นะคะ TikTok TikTok นะคะ ก็คือ นี่เลยค่ะ นี่ หนังไก่กรอบ หนังไก่กรอบหรอยนะคะ คือเจ้านี้คือเจ้าดังมากใน TikTok คือแอนเห็นแล้วแบบเลื่อนผ่านแล้วแบบมันน่ากินเนาะ ก็เลยซื้อมา ที่แอนซื้อมานะคะนี่ เป็นรสวิงแซบนะคะ อันนี้รสวิงแซบนะคะ เจ้าดัง TikTok Chicken Chicken นะคะ อันนี้คือแพ็กเกจเขานะคะ นี่เป็นด้านหลังนะคะ อีกรสหนึ่งนี่ค่ะ รสชีส รสชีสนะคะ เพราะแอนอยากกินรสชีสนะคะ แล้วก็อีกอันนึงนี่ รส sour cream นะคะ นี่ ตรงนี้เขาเป็นตัวอักษรว่าอะไรหนอ Hot and delicious ถ้าอ่านไม่ผิดนะ น่าจะ Hot and delicious แพ็กเกจเขาทำมาดีนะ ไม่ก๊อกแก๊กนะ คือแบบใส่ซิปล็อกให้อย่างดี เรามาชิมรสแรกกันดีกว่าทุกคน ของกรอบหรอย ขนมออนไลน์ ขนมออนไลน์ อะไร ขนมอร่อยออนไลน์นะคะ มาฉีกชิมกันเลย อันนี้แอนซื้อมาในราคา 189 บาท ราคามันจะเหมือนแบบเป็นโปรตามเรื่อยๆตามเขาจัดเนาะ เวลาเขาไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยทุกคน จี้จี้ ซิปล็อกแน่นหนามาก กลิ่นตีขึ้นเลย นี่ทุกคน
ว้าว
โอ้ อันนี้เป็นรสวิงแซบนะทุกคน วิงแซบ นี่ วิงแซบ สมชื่อเลยอะ สมชื่อกรอบหรอย ก็คือมันกรอบจริงๆ กรอบไม่แบบตลกอะกรอบจริงๆ รสชาติดีนะ กรอบแบบกรอบจริงๆอะทุกคน มันจะกลิ่นวิงแซบเบาๆ วิงแซบไม่เผ็ดมาก มันแบบออกเค็ม เค็มเปรี้ยว สำหรับแอนนะกินแล้วเป็นยังไง กรอบจริงๆทุกคน ความกรอบนี้ ได้มาจากที่ใด เขาจะแบบ เขาจะมีความแบบ วิงแซบเนาะ ไม่ได้แซบแบบเผ็ดจนกินไม่ได้พอดีพอดีกรุบกริบ กรอบจริงไม่จริงนางกรอบจริงๆ ก็ว่าทำไมคนซื้อเยอะเนาะ กรอบจริง อร่อยอ่ะ กินแล้วมันเพลินปากแล้วแบบ ดี อันนี้รสวิงแซ่บนะทุกคน กรอบจริง ออกเค็มเปรี้ยว เค็มเปรี้ยว ไม่เผ็ด ไม่เผ็ด เราต้องดูดนิ้ว <laughs> อันนี้เป็นรสชีสทุกคน อันนี้ รสชีส กินแบบเด็กอะฉันอะ ฉันกินแบบเด็ก เป็นแบบเด็กน้อยท่านหนึ่ง ตอนแรกว่าจะเอาเหมือนแบบอะไรหม่าล่า มันมีหม่าล่าปาปริก้าอะไรเงี้ย แล้วกลัวเผ็ด เป็นคนแบบ กินเผ็ดไม่เก่งอ่ะ อันนี้ชีสทุกคน ชีส หนึ่งชิ้นสำหรับชีสสิ โอ้ กลิ่นมันก็คือแบบ ก็คือกลิ่นไก่ที่มันทอดกรอบ โดยปกติกลิ่นมันไม่ได้ตีขึ้นขนาดนั้น แต่พอกินเข้าไปมันจะรู้รส อันนี้ชีสนะทุกคน ชีสเขาออกหวานหวาน ชีสเขาออกหวานหวาน กินแล้วเพลินนะ ออกหวานหวาน รับรู้ถึงหวานอย่างเดียว <laughs> ตอนนี้กินเพลินมาก มันกินแบบเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี เขามีช่องทางการติดต่อด้วยนะทุกคนเนี่ย Facebook TikTok โทรได้ไลน์ได้นะคะ กรอบจริง อันนี้รส sour cream รส sour cream คือปกติ ตอนแอนซื้อแอนดูรีวิวอะส่วนใหญ่คนจะซื้อหม่าล่าบาร์บีคิว แซ่บๆ เอาแต่แบบแซ่บๆทั้งนั้นเลยอะ ไม่มีใครซื้อแบบ เด็กน้อยเหมือนแอนเลยอะ แต่แล้ว ฉันแกะไม่ได้อันนี้อ๋อนี่ไงมันมีอันนึงให้ฉีก ซิปล็อกเขาทำแน่นหนาดีนะ โอ้ คือแบบซิปล็อกที่แน่นหนาดี กูสมาก นี่ กลิ่นมันก็จะคล้ายๆกัน อันนี้ sour cream ทุกคน sour cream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  ชิ้นที่หนึ่งหน่อย นี่ แต่ความ sour cream อ่ะเขาจะมีความแบบเป็นผงๆอ่ะทุกคนเห็นปะ มันจะเป็นผงๆแบบผงสีขาว sour cream อร่อยอ่ะ หวาน เปรี้ยว เค็ม อุ๊ยชอบกินไปกินมาชอบ sour cream ว่ะ โดดเด่นสุดคือหวานเปรี้ยว เค็มนิดๆเฮ้ย sour cream ดีนะทุกคน ตอนที่แอนเห็นดูรีวิวคนอื่นเขาอะคนไม่ค่อยกิน sour cream ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่าทำไมไม่กิน sour cream อร่อยนะ เอาไปเล่นไป กลิ่นมันเหมือนกันนะ sour cream มันจะสีขาวๆเนาะ มันจะแบบสีขาวๆอะทุกคน แล้วก็จะเหมือนแบบมีผักๆ <laughs> มีผักๆ ทำเป็นเล่นมา sour cream อร่อยทุกคนไปซื้อ Sour cream ดีนะ คือ sour cream มันแบบเปรี้ยวหวานเค็มครบรสครบรสแต่ว่ามันจะออกหวานกับเปรี้ยว หวานนำเปรี้ยวตามเค็มนิดๆ อันนี้ sour cream อันนี้ชีส แล้วก็เมื่อกี้มีวิงแซบ ชอบที่สุดตอนนี้แหละ sour cream ก็เห็นรีวิวพูดอีกรอบแล้วนะ พูดแบบสองสามรอบแล้วนะทำไมคนไม่ซื้อ sour cream sour cream อร่อยอันนี้พูดจริงๆ sour cream อร่อยทุกคน อันนี้ถ้าแอนแนะนำและชอบที่สุดนะตอนนี้คือ sour cream เขามี dip ด้วย dip ชีสแต่แอนไม่ได้ซื้อ dip ชีสมา อันนี้3ถุงบอกไปตรงขั้นต้นแล้วเนาะว่า189 บาท เขาจะจัดโปรตามเรื่อยๆแล้วแต่ว่าได้เท่าไหร่เนาะใครดีใครได้ราคาแบบยิ่งน้อยก็ยิ่งเก่งเนาะใครที่แบบได้ราคาน้อยๆกว่านี้ ที่สุดของแอนคือ sour cream แนะนำ sour cream นะคะกรอบหรอยสมชื่อจริงๆกรอบจริงๆนะคะเป็นแบบเจ้าดังที่แบบโอ้ทำไมทุกคนกินเออทำไมทุกคนซื้อทำไมทุกคนอร่อย คำตอบอยู่กรอบจริง อร่อยจริง แนะนำ sour cream นะคะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมมากดไลค์กด Subscribe กดแชร์แอนด้วยนะ sour cream อร่อยจริงทุกคนแนะนำ sour cream นะ กดไลค์ด้วยนะกดไลค์ให้แอนด้วยนะ ไปละ